โอเคครับทุกคนครับ วันนี้เรามาทำผัดคะน้า
คะน้า ไม่ใช่คะน้าน้ำมันหอย
คะน้าน้ำมันหอย อยู่ที่ คะน้าน้ำมันหอย อันนี้ ครับน้า ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะฮะโจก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 ลงไปโหลดพี่น้อง โอ้ อาจารย์โนจะใส่ลายครับ ไปใส่รสดีนะครับไม่ใช่ชูรส รสดีแสดงว่ารสชาติมัน โคเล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 ให้มันเข้ากัน ต่อไปถึงคิวพระเอกของอ้าว โอ้โหเราก็นึกว่าจะเอามาใส่กระทะตายแล้ว
ลวกลวก ลวกลวก ลวกหน่อย
ฮะ เอามานี่ก็ได้เราเอามาลวกกันนะฮะ เนี่ยคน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 ไป จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปนะครับ1ช้อนน้อยๆพอมันจะหวาน ไปแล้วเอาคะน้าลงจานนะฮะขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่109แล้วขั้นตอนสุดท้าย เอาซอสที่เราเตรียมไว้ฮะราดลงไปครับผม เราไม่ได้ผัดในกระทะนะเราราดเข้าไปฮะ การว่าขนาด สวย นี่ก็เป็นกรรมวิธี ง่ายๆนะฮะ ราดเอา โรยด้วย พระเอกของเราฮะกระเทียมเจียวฮะ ลงไป เสร็จแล้วฮะทีนี้เราก็เอาไป เสิร์ฟ ลูกค้าฮะ วางเลย พริกด้วย เรียบร้อย